รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีออกเยี่ยมจุดตรวจและติดตามการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 เน้นย้ำเจ้าหน้าที่กวดขันวินัยจราจรอย่างจริงจัง กับผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเมาแล้วขับนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ออกตรวจเยี่ยมอำเภอโคกสำโรงจุดตรวจตำบลวังเพลิงและตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงนายปรีชากิจรัตนการที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้ออกตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจและจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 เพื่อให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนที่กำลังเดินทางที่จุดบริการประชาชนดังกล่าวทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและคณะได้นำน้ำดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังขนมมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในแต่ละจุดตรวจและจุดบริการประชาชนโดยแต่ละจุดได้มีการบูรณาการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจมูลนิธิกำนันผู้ใหญ่บ้านและอปพร.มาคอยอำนวยความสะดวกการจราจรและเฝ้าระวังผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนนโดยได้พบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจจุดบริการประชาชนให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเน้นย้ำการอำนวยความสะดวกการจราจรให้พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เน้นย้ำประชาสัมพันธ์รณรงค์เมาไม่ขับรู้ถึงโทษของการเมาแล้วขับหลังถูกจับกุมนอกจากนี้ให้สร้างการตระหนักรู้ในด่านตรวจต่างๆในเรื่องอุบัติเหตุให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนถึงอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงมารยาทในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะในช่วงของการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวของประชาชนในช่วงวันหยุดยาวซึ่งจะมีผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากทำให้ปริมาณรถหนาแน่นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจึงจำเป็นที่จะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดทั้งถนนสายหลักและถนนสายรองที่มีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองด้วย สนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีและอนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี ภาพข่าว
เพราะว่า เส้นนี้ตอนนี้ ใส่เดินมา ครับ เขาแค่นี้จะไปธุระ อ๋อครับ